อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำตามสัญญานะครับผมกับคลิปที่แล้วนะทุกคนนะเพราะว่าเราไม่เหมือนบางประเทศนะครับที่พูดไปแล้วทำไม่ได้ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวตัวละครนะครับที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับตัวละครแรกนะครับที่เราจะมารีวิวนะฮะก็คือตัวละครสาย support นะครับที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟจีนได้ไม่นานมานี้เลยนะครับผมก็คือตัวละครองค์ชายนะครับไม่น่าจะรุ่นที่สี่ป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ารุ่นที่สี่หรือเปล่านะครับผมก็มีชื่อว่าเสวี่ยเปิงนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่าเหมือนจะเก่งมากๆนะครับผมแล้วก็มาแก้ทางทีมปัจจุบันนะตอนนี้ด้วยนะครับผมแต่ผมก็จะมาบอกแล้วกันว่าแก้ทางยังไงแล้วกันเนาะแต่เราขอมารีวิว skill กันก่อนแล้วกันนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับผมว่าตัวองค์ชายเสี่ยเปิงนะครับผมเป็นตัวละครสาย sup นะทุกคนนะเป็นตัวละครที่ skill น่าจะเป็นตัวเน้น sup อยู่แล้วนะครับผมแต่ต้องมาอ่าน skill ทีนึงแล้วกันนะครับว่าจะมาแก้ทางอาอินได้หรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะมาเล่นคู่กับอาอินหรือเปล่าหรือว่าจะมาครองบัลลังก์อาอินอะไรอย่างงี้นะทุกคนนะโอเคเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับผม skill ที่หนึ่งนะครับก็คือใช้ปีกหงส์นะครับผมในการรักษาเพื่อนๆนะครับทั้งหมดในทีมนะครับผมอันนี้น่าจะสามารถฮิลได้หมดเลยป้าสิบคนนะทุกคนหมดสิบ สิบน่าจะฮิลได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าฮิลเพื่อนทั้งทีมนะทุกคนนะประมาณนี้แหละก็การฮิลนะครับก็เป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังชีวิตสูงสุดของเพื่อนๆนะครับผม ก็เป็นเวลาการฮิลนะครับคือสามวินาทีนะครับผมเออคือที่ผมมีตัวอย่างเงี้ยผมโคตรชอบเลยจะได้เห็นแบบเลขชัดๆนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าพอเราไม่มีตัวนะครับผมเราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะประมาณนี้เลย skill ที่สองนะครับผมฮิลเลือดให้เพื่อนนะครับที่เลือดน้อยที่สุดหนึ่งตัวละครนะครับผม และการฮิลนะครับก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่หายไปนะครับทุกคนนะ และ skill นี้นะครับผมก็จะปล่อยออกมานะครับทุกๆแปดวินาทีนะครับก็จะมี cooldown นะทุกคนนะประมาณนี้เลยถามว่า skill นี้ดีไหมผมว่าโอเคนะครับเป็นการที่เด้งเลือดให้กับเพื่อนๆนะทุกคนนะแล้วก็เป็นการที่เอามาคูณกับ เอช พี ที่สูญเสียไปนะครับผมว่าถ้า เอช พี สูญเสียไปเยอะๆหน่อยนะครับน่าจะฮิวเลือดแบบมหาศาลมากๆนะทุกคนนะ skill ที่สามนะครับผมร่างจริงวิญญาณยุทธนะทุกคนนะ รักษา เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเพื่อนๆนะทุกคนนะและไอ เอช พี ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นของพลังชีวิตสูงสุดของเพื่อนทั้งหมดนะครับผมก็จะเป็นการฮิวหมู่นะทุกคนนะถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนนะไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะทุกคนนะแล้วก็ไปคูณกับพลังชีวิตสูงสุดของเพื่อนๆอีกโอ้โหผมรู้สึกว่าน่าจะฮิวหนักพอสมควรนะครับผมสำหรับ skill นี้เลย ต่อไปครับผม skill ที่สี่นะครับผมหลังปล่อย Active Skill นะครับเขาไม่ได้บอกว่า Active Skill คือ skill อะไรบ้างนะครับน่าจะนับหมดเลยทั้ง skill ที่หนึ่งแล้วก็ skill ที่สามนะครับผมก็คือความเสียหายจากพิษนะครับที่ได้รับนะครับจะลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวินาที ถ้าเข้าใจง่ายๆเลยนะครับผมถ้าเสี่ยเปิงนะครับได้ใช้ skill ที่หนึ่งหรือ skill ที่สามนะครับได้รับนะครับผมสถานะพิษนะครับผมเบาลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเวลาสามวินาทีถึงซึ่งถามว่าดีไหมผมบอกเลยว่าโคตรดีนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าหายไปเยอะมากๆนะทุกคนนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ หกเปอร์เซ็นต์ เออ ซึ่งผมบอกเลยว่าช่วยได้ไหมผมบอกเลยช่วยได้ดีมากๆนะครับเพราะว่า patch นี้นะครับตุกุโปกับปากกระเป้านี่คือยืนหนึ่งมากๆนะครับถ้ามีเสือเปิงมาครับผมมายืนนะครับผมรู้สึกว่าอาจจะทำให้เพื่อนเราอึดได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็รับทนรับเท้ารับมือรับตีนอะไรทุกอย่างดีมากๆเลยนะทุกคนนะ ต่อไป skill ที่ห้ากันเลยละกันนะครับผมเมื่อเพื่อนใช้ Active Skill นะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เพื่อนจะได้รับฟื้นฟูร่างจริงวิญญาณยุทธนะครับห้าหน่วยนะครับผมและ skill นี้นะครับจะ cooldown ทุกๆสิบวินาทีโอเคก็เป็น skill ที่ผมรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมเป็น skill ที่เอามาเพิ่มโกรธให้กับเพื่อนๆนะครับผมหรือเพิ่มร่างจริงวิญญาณยุทธให้กับเพื่อนๆนั่นแหละซึ่งถามว่าดีไหมคือดีมากๆนะครับผมโอเคเลย skill ที่หกนะครับผมเมื่อเลือดตัวเองนะครับผมเต็มอยู่นะครับจะเป็นการเพิ่มรักษา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะ โคตรเยอะนะครับผมคือ skill นี้นะครับผมต้องให้ตัวละครเสียเปิงเลือดเต็มนะทุกคนนะจะเป็นการที่เพิ่มผลการรักษาตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยเออคือแบบโคตรเยอะเลยผมรู้สึกว่าโอเคมากๆนะครับแล้วก็ โอ พี มากๆตัวละครหนึ่งเลยนะฮะ ต่อไปครับผม skill ที่เจ็ดกันเลยละกันนะครับผมเพิ่มพลังป้องกันนะครับให้เพื่อนที่พลังป้องกันสูงสุดนะครับและพลังป้องกันนะครับที่มอบให้นะครับก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะโอ้โหถือว่าเยอะมากๆนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะและ skill นี้นะครับผมจะอยู่ยันจบเกมด้วยโอ้โหผมบอกเลยว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมสำหรับ skill ที่เจ็ดนะฮะทำให้เพื่อนเราอึดได้มากขึ้นนั่นแหละแล้วก็ยืนรถทำให้ทนรับมือรับเท้าได้ดีมากๆนะครับซึ่งตัวละครที่จะได้เกาะก็ไม่ใช่ตัวไหนนะครับก็คือตัวละครใต้มุกไปของเรานั่นเองนะฮะหรือว่าตัวแท้งของเรานั่นแหละ skill ที่แปดนะครับผมพันธมิตรทุกคนนะครับได้รับความเสียหายจะไม่ตายเออคือบอกเลยว่า skill นี้เป็น skill ที่ดีมากๆนะทุกคนนะง่ายๆจะเป็นอมตะหนึ่งวินั่นแหละและ skill นี้นะครับผมก็คล้ายๆกับอาอิดเลยก็คือทุกคนที่อยู่ในทีมนะครับจะใช้ได้ทุกคนเลยครับผมและคนละหนึ่งครั้งอืมผมรู้สึกว่า skill นี้โอเคมากๆนะฮะ ซึ่งเป็น skill ที่เอาไว้ช่วยเพื่อนแบบว่าที่ไม่มี buff กันตายนะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับผมเออแล้วก็อาจจะมาแก้ทาง skill ของปากกระเป้าได้ด้วยตรงที่พอปากกระเป้าตายนะครับจะระเบิดนะครับทำความเสียหายใช่ไหมแล้วทำให้เพื่อนเราตายซึ่งถ้ามี skill ที่แปดนะครับจะทำให้เพื่อนเราไม่ตายนะครับทุกคนอืมถือว่าโอเคเลย และก็จะไป combo skill ที่เก้านั้นทุกคนนะ skill ที่เก้าจะ combo ยังไงก็คือเมื่อใช้ skill ที่แปดนะครับตัวเองจะได้รับการฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยผมบอกเลยว่าสดชื่น คือมีอมตะไม่พอนะครับจะมีการเด้งเลือดมาอีกโอ้โหผมบอกเลยว่า เกาะกำบังดีๆนี่เองนะทุกคนนะ ต่อไป skill ที่สิบนะครับผม skill ที่ผมบอกเลยว่าเกรียนเหมือนเดิมนะครับผมเมื่อเสี่ยเปิงนะครับรักษาเพื่อนนะครับมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะล้าง debuff ทั้งหมดของเป้าหมายได้อือหือแต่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 เลยครับผมพระเอกมาช่วยแล้วทุกคนโอ้โห debuff ก็มาดิครับก็ล้างออกให้หมดเลยสิหมดจดนะครับทุกคนนะตัวละครตัวนี้นะฮะซึ่งผมบอกได้เลยว่าอีกไม่นานนะครับทีมพิษก็น่าจะหมดไปแน่ๆนะครับเพราะว่าขนาดตอนนี้นะครับเสี่ยเปิงได้มาแก้ทางแล้วนะทุกคนนะแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันเป็นการตลาดหรือเปล่านะครับเพราะว่าถังเชิญร่างสองก็เป็นสถานะ debuff เลือดไหลนะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะมาแก้ทางกันเองหรือเปล่าต้องมาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคต่อไปนะครับผมเรื่องดาวกันบ้างละกันนะครับผม ดาวสีขาวนะครับผมก็จะเป็นเมื่อเราปล่อย skill ที่สองนะครับผมจะเพิ่มพลังป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาห้าวินาทีแบบไม่มีอะไรมากนะครับเป็นการแค่เพิ่มพลังป้องกันนะ ต่อไปนะครับผมสีฟ้านะครับผมเพิ่มการรักษา skill ที่เก้านะครับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อไปนะครับผมดาวสีม่วงนะครับผมเพิ่มเวลา skill ที่สี่นะครับเป็นเวลาห้าวินาที ซึ่ง skill ที่สี่นะครับตอนแรกนะครับผมลดความเสียหายจากพิษนะครับผมเป็นเวลาแค่สามวิใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นห้าวินะครับผมแค่นี้เลยซึ่งถามว่าดีไหมสองวิที่เพิ่มมาผมว่าโอเคเลยนะทุกคนนะ ต่อไปสีส้มนะครับผมก็จะง่ายๆนะครับทุกคนนะไม่มีอะไรนะครับผม เอฟเฟกต์ skill ที่เจ็ดนะครับผมเพิ่มพลังป้องกันนะครับเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่า skill ที่เจ็ดนะครับผมเป็นการที่เพิ่มพลังป้องกันได้กับเพื่อนนะทุกคนนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่พออัพมาถึงสีส้มนะครับก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย พอเป็นดาวสีแดงนะทุกคนนะ เมื่อเริ่มต้นนะครับผมความเสียหายจากพิษที่ได้รับนะครับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินาทีโอ้โห ดีมากๆนะทุกคนนะ คือเริ่มเกมมาก็แก้ทางพิษได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องรอ skill อะไรเลยนะฮะ ต่อไปครับผมดาวสีทองนะครับผมเมื่อเพื่อนตายนะครับมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะสามารถปล่อย skill เจ็ดได้อีกครั้งนะครับผม skill ที่เจ็ดก็คือเพิ่มพลังป้องกันนั่นแหละก็คือสมมติถ้าไอตัวที่เราเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมตายไปแล้วก็สามารถโยกพลังป้องกันให้กับตัวละครอื่นได้นะครับซึ่งถามว่าดีไหมคือโคตรดีนะครับผมสำหรับตัวละครเสี่ยเปิงนะครับเป็นตัวละครสาย support ที่ช่วยเพื่อนได้โคตรมหาโกงอะไรก็ว่าได้นะทุกคนนะ เรื่องวงแหวนนะครับผมก็แนะนำว่าเล่นตามเขาบอกไปเลยก็ได้ครับแนวๆนี้นะทุกคนนะเป็นวงแหวนที่เน้นในการช่วยเหลือเพื่อนอยู่แล้วนะครับผมก็มีหลายแบบมากๆนะครับสามารถไปดัดแปลงกันได้นะครับผมเออ ความชำนาญนะครับก็แนะนำว่าใส่ด้านเลือดไปเลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็เน้นเลือดอยู่แล้วครับเอามายืนนานๆนะครับผมเอามายืนอึดทนนะทุกคนนะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวละครเสี่ยเปิงนะฮะ ซึ่งณตอนนี้นะครับผมถามว่าเสี่ยเปิงมันโอเคไหมผมบอกเลยว่าโอเคมากๆนะครับก็ดู top เซิร์ฟผมละกันเนาะเห็นไหม top เซิร์ฟผมนะครับก็จะมีทีมพิษอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็จะมีตุกโปบ้างแหละจะมีปากกาเป้าบ้างแหละจะมีปีปิโตงบ้างแหละเห็นไหมคือตัวละครตัวนี้อาจจะมาแก้ทางทีมพิษได้เว้ยเห็นปะคือทุกคนนะครับก็จะส่วนใหญ่นะครับก็จะมีตัวละครแบบทีมพิษอยู่นะครับผมเห็นไหมผมก็รู้สึกว่าจะมาแก้ทางได้นะทุกคนน่าจะ work ก็ได้นะครับต้องมารอดูอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมถ้าใครอยากผมรีวิวตัวละครอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ถ้าเข้ามาในไทยนะครับก็เตรียมตัวตก meta ทีมพิษได้เลยนะฮะ แต่ผมบอกเลยว่าอีกนาน เหมือนกับลุงแถวบ้านผมอะ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.